เรามาดูในข้อนี้ครับนะเรามาดูในเทคนิคการบวกนะครับอันนี้เป็นการบวกของเลขซ้ำเห็นไหมครับ9บวก9 8บวก8 7บวก7นะครับไปเรื่อยๆนะครับเป็นเลขซ้ำทั้งนั้นเลย ถ้าอย่างนี้เนี่ยเราทำไงครับนะ ถ้าเราท่องสูตรคูณไม่ได้เราต้องจำนะครับถ้าเกิดไม่จำก็ต้องท่องสูตรคูณนะครับนะ9บวก9 9 2 18นะพอเห็นว่า9บวก9เนี่ยเราก็ท่องเลย9 2 18นะ8 2 16เห็นไหม8บวกกัน2ตัวนะครับ7บวกกัน2ตัวก็7 2เท่าไหร่ครับ14นะ ถ้ายังท่องสูตรคูณไม่ได้ก็ต้องจำนะครับ6 2 12นะ5บวก5ได้10นะอันนี้จำได้กันอยู่แล้ว4บวก4ได้8นะครับ3บวก3ได้6นะครับ2บวก2ได้4นะครับแล้วก็1บวก1ได้2นะถ้ามันเป็นเลขซ้ำอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในตัวอย่างนะครับเพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะครับ เรามาดูในตัวอย่างข้อนี้นะครับนะเขาให้ตัวเลขมานะครับคือเท่าไหร่ครับ389นะครับบวกกับ99นะครับ นะเรามาดูในหลักแรกก่อนนะครับคือหลักหน่วยนี่ครับ9บวก9นะ9 2 18นะครับใส่8ทด1เห็นไหมง่ายไหม นะ8บวก1เป็น9ก็อยู่ในลักษณะเดียวกันคือ9 2 18เหมือนกันใช่ไหมครับใส่8ทด1นะ3บวก1เป็น4คิดไปพร้อมๆกันนะครับจะได้เข้าใจเลยนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ638บวกด้วย778นะครับ สังเกตไหมครับ8บวก8อันนี้นะ8กับ8นี่นะ8 2 16ใส่6ทด1นะครับ7บวก3เป็น10ใช่ไหมครับเป็น11นะ7คู่3อยู่แล้วเป็น10นะครับบวก11ใส่1ทด1นะครับ นะ6บวก1เป็น7เพราะนั้นก็เป็น7กับ7ใช่ไหมครับ7 2 14นะยากไหมไม่ยากนะ ในทำนองเดียวกันนะครับ369บวกกับ69นะครับ9คู่9เห็นไหม9กับ9เหมือนกันมันคู่กันใช่ไหม9 2 18ใส่8ทด1นะครับ นะ อย่างนี้ทำไงมันคู่กัน6 2 12บวก1เป็น13นะครับใส่3ทด1นะ3บวก1เป็น4เห็นไหม นะไม่ต้องนับนิ้วเลยนะใช้วิธีลัดๆแบบนี้นะครับนะ เป็นเทคนิคนะครับ ของการ บวกแบบคู่นะ ถ้าท่องสูตรคูณไม่ได้ก็ต้องจำนะครับนะจำไว้นิดหน่อยเองนะครับทำได้อยู่แล้ว